โอเค แมตช์ต่อไปฮะ อันนี้คือผมมาเช็คดูก่อนว่าอาวุธปืนผมหายอะไรไหม ไม่เนาะ โอเค พอดีตอนแรกเหมือนอาวุธปืนมีหาย โอเคครับ ยี่สิบนาทีเดี๋ยว mission ใหม่จะมาฮะ แต่เดี๋ยวผมเล่น mission เก่าไปก่อน โอเค ผมจะเล่นแบบ veteran ไปเลย กับ เอ เอ เอส แต่เหมือนอันนี้จะไม่มีพายุทรายเนาะ เออ น่าสนใจ มี มันมีเปลี่ยน perk ไปเลยหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจ แต่ perk มันเปลี่ยนเป็นรายวันเหรอ เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนึงอะ ไม่เป็นไร ผมเล่น hard ไป รอบนี้ผมจะเล่นเป็น hunter แล้วกันเนาะ hunter ผมก็ใช้สายประมาณนี้แหละ ระเบิดก็ เอ้า ทำไมอันนี้มี scan grenade แทน <laughs> What เดี๋ยว ผู้พัฒนาเขาปรับอะไรผิดหรือเปล่า ทำไมอันนี้มี scan grenade แทน งง What the heck มันคืออะไรเนี่ย ผู้พัฒนาเขาปรับอะไรผิดหรือเปล่า อุ้ย กดโดนอีกแล้ว โอเค มาฮะ ได้แมตช์หนึ่ง ปื๊ดตึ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 ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด ปึกปึก ตึก
The Deep Space Vanguard has deployed in full force on Valaka to attack the Arachnid threat and retake the planet for the Federation.
โอเค
The only good bug is a dead bug.
เดี๋ยวนะมันมีเปลี่ยนนี้ด้วยเหรอ มีเพิ่มคำพูดเข้ามา Oh my god โอเค ผมเล่นเป็นนี่ฮะ มา ลุย
Assault and secure mission is a go, Brimstone one. You know the drill.
ต้องระวังนะว่าเรา
Secure the objectives in the order issued by command.
ตาย เราตายเรา ตายไม่ได้
Pyre out.
เรา เรา เราล่วงปุ๊บคือเราตายเลย โอ้ damage น้อยลงจริงฮะ แล้วยิงช้าลงด้วยกระบอกนี้ เฮ้ยเออผมเลยเปลี่ยนกระบอกนี้เลย
Pyre H Q to Brimstone one, you are weapons free to commence the mission. Give 'em hell, troopers.
เราลองดูเดี๋ยวมันยังขึ้นได้อยู่ไหมไอ้บนนี้ ได้เนาะ โอเค ปืนยิงช้าลงมากอะ เนี่ยผมกดตัวแล้วนะ fire rate ผมน้อยมาก แล้ว damage น้อยด้วย อืม ที่สำคัญคือ damage มันน้อย scan grenade โยนไปก่อน แล้ว fall damage มันเพิ่มเลยไหม ไม่น่าเพิ่ม ไอ้ยกด โอเค กดไปโดนเนี่ยแหละ จะกดเอา beacon ขึ้นมาวาง โอเค วิ่งแล้วเด้อ วิ่งขึ้นบนโดยด่วน โอเค เว้ย ตกใจเพื่อน เพื่อนกระโดดมา เพื่อนกระโดดมาจะเอต่อหน้าต่อตาเลย ไรเฟิลยิง damage น้อยลงเยอะเลย อ๋อเราก็ใช้ระเบิดนี่เหมือนกัน
Area is secure. Good job, Brimstone one.
โอเค
Reload and rearm before heading out.
เยี่ยม เอื้อ เตรียมพร้อมฮะ
Loaded up with the payload, Vulture one on the way. Clear the drop zone.
Clear the drop zone ปัง โอเค
Vulture one is R T B. Payload is on the deck.
โอเค ขออนุญาตฟิตเนสแป๊บหนึ่งโอเค ไปละ <laughs> อืม เหมือน map pattern ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่ จากที่ผมดูนะ แต่ผมต้องดูก่อนว่าตัว mission เปลี่ยนอะไรเยอะแค่ไหน แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่นโหมด เอ อาร์ ซี ให้ดูฮะ แต่ผมลงเลย ห้าคลิปรวดละ
Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers.
โอเค มาละ เออ ผมอยากลองอย่างหนึ่งว่ะ ลองว่าถ้าผมใช้ตีด้วย mace นี่จะเป็นไง
Pirate of Brimstone one, orders to gather and secure the resources in this region.
ขอตีหนึ่งที อิช เฮ้ย ตี ตีโดนหนึ่งทีจริงๆ โอ้ my god ปืนทีม my god ปืนทีมมากปะเนี่ย ก็เอาไรเฟิลขึ้นมาอยู่ดี โอเค ชิด เรามี mace ใหม่ฮะ mace ใหม่นี่ผมยังไม่เห็นเลยว่า damage เป็นไง ผมต้องลองไปวิ่งตีคนเดียวดู โอเค ซ้ำเรียบร้อย The finally activated เดี๋ยวนะทำไมมันยังขึ้น อ๋อ โอเค ผมลืมไปผมถือนี่อยู่ นึกว่าผมวางมาแล้ว โอเค Oh my goodness ตรงนี้แล้วกัน ผมวางปักไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ไว้ข้างๆนี้อันหนึ่ง แล้วก็ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง โอเค เป็นเก็บกันไปเลย โอเค ไอ้พวกนี้โจมตีหนักขึ้นนะต้องระวังหน่อย โอ้ กันเนอะกันเนอะกันเนอะโอ้ย โอ้โห ควันไฟพุ่งต่อหน้าต่อตา โอ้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  my goodness ถอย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  โอ้ยแป๊บนึงนะฮะ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง พอดี เออ โอเค โอ้ my god มาช่วยฮะ อิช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  โอเค ผมลอง melee หน่อยดิว่า melee เป็นไง เดี๋ยวผมลองหาตัวเล็กๆจะวิ่งไป melee มันหน่อย ตี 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 อ๋อตีกระเด็นได้เออ โอ้ย โอ้ย เออ แต่อย่างน้อย damage จากตัว gunner มันจะน้อยลงนะเมื่อกี้ วันนี้ตบ ตบหนึ่งทีตบกระเด็นเลยนี่หว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลองตีตัวเล็ก ตี มันตีตัวเล็กมันระเบิดปะ ไม่เนี่ยเนาะ ก็ยังเหมือนเดิม อ๋อนี่ไง พอมีเพื่อนเปิดใช้ skill ของ Operator เหมือนเลือดเพื่อนเหมือนเลือดเราจะเพิ่มด้วย โอเค เป็นข้อพิสูจน์ อู้ ไม่มีใครหยิบนี่เลยเหรอ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ตาย มาสเต็ปข้างเราเลย แต่ผมไม่เห็นเอฟเฟกต์ระเบิด น่าแปลกใจ อุ๊ โว้ว <laughs> บิน น้องเขาบินได้ เยี่ยมฮะ เยี่ยม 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 ยิงทีนี่ตัวละครนี่บินนะ อะไร ตีหนึ่งที ยิง ยิง โอเค ยิง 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 ยิงไม่โดน เอาไหม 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 ความแม่นห่วยแตก แย่จริง ความแม่นตัวผมเองนี่แหละ เดี๋ยวผมวางตามแนวทางแล้วนะครับ ก็วางแนวบนไม่ทันได้วางเลย แย่จริง ไม่กอดไปหนึ่งเอ็มนี่มาละ ผมรีบวางดีกว่า ตอนนี้ยิงสตัน สตัน สตันไป โอเค ป้องกันคนวิ่ง โอเค ไปไปไป ต้องคุ้มกันกันและกันนิดนึง ไม่งั้นตอนทำงานจริงจะลำบาก โอเค ผมไม่มี healing swap ก็คงช่วยอะไรไม่ค่อยได้
Ore's ready, guys. Pick it up, pick it up.
โอเค หยิบไป หยิบไป
ลองไว้
โอเค รีบมา เดี๋ยวเปิดแนวคุ้มกันให้อยู่ โอเค ได้ทีละหนึ่ง มิสเตอร์บิฟฟี่ ใครเอ่ย โอ้โห ควันฟ้าเพียบเลย วิ่งขึ้นกันมาเป็นแถบเลย อ่า โอเค ผมคุ้มกันฮะ กันแนวไปก่อน ดีแค่ไหนละฮะที่เราไม่เจอ infestation เวลเวลสามหรือเวลห้านาทีฮะ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคุ้มกันอยู่
Or deposited.
ต้องมีคนคอยช่วยคุ้มกันไว้หน่อยอย่างน้อยคนหรือสองคน เผื่อมาเยอะด้วย โอเค skill ฮะ น่าจะมีปัญหาละรอเขาฝากเดียว ไป
This is my first time playing since the update. This is amazing.
Well done, Brimstone one. Proceed on to your next target after rearming.
Yep and yep.
Fire out.
Yep and yep. <laughs> Love it. Sounds lovely ฮะ
Brimstone one, this is Vulture one. Payload is loaded up and en route.
<laughs> Secure the drop zone.
Stay clear of the drop zone.
โอเค ถ้ายังเป็น Brimstone วันอยู่ดี ไป จะพร้อมฮะ ทีมนึงก็ไป standby ข้างบนละ โอ้โห ทีมงานวิ่งขึ้นไปข้างบนกันหมดเลย ไวจริงๆ ไม่ลงไม่รออะไรเลย
Be advised, arachnid threat levels have risen.
โอ้ boy แต่ว่าคนที่มี rocket ต้องระวังตัว นะ ถ้าตายทีนี่
Salvageable field power generators have been detected.
คือ ฟื้นไม่ได้นะ
Move out and secure the generator.
What the fuck อะไรวะ ทำไมผมเห็นระเบิดมันปาหลายอันจัง ผมได้ยินเสียง nuclear detonator pack เมื่อกี้ <laughs> หรือผมคิดไปเอง โอ้ โอ้ <laughs> mushroom cloud ฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปักนี้หนึ่งอัน โอเค โอเคกระบอกนี้นี่คือดีด ดีดมาก ถ้าไม่เล็งนี่คือดีด แต่ดีดทีมันก็ดีดหัวกันละ โอเค ผมจะรู้แค่ว่าปืนไหนมันยิงดีกันตอนนี้ เดี๋ยวไปข้างล่าง อุ้ย โอ้โห โดน damage จากไหน
This is Pyre. Area is secure.
โอเค area secure
I say again, area is secure.
ใครจะเก็บก็เก็บไป เก็บมาแล้ว
Rearm before you proceed to your next objective.
โอ เคเยี่ยมมาก ไวกันเลยกัน
We are seeing a large amount of enemy activity in your A O.
My god
Base construction is a go. Move!
เป็น construction disco อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ pillar มันเปลี่ยนอะไรไหม
Be advised, sensors indicate arachnid threat levels have risen.
โอเคยิงยิง ว้า damage ตัวนี้น้อยมากอะน้อยลงเยอะมากเลย What the อ๋อโอเค ก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไร เพื่อนเดินมาบังแนวกระสุนอีกแล้ว โอเควิ่งไป เราลองเปิดซ่อมมันด้วยเป็นไง เดินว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 น วิ่งเป็นวงกลม
Brimstone one, mobile headquarters location is established.
วิ่งเป็นวงกลมครับท่าน
Stand by for the Ark.
โอเค
E T A one minute.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Loaded up with the payload. Vulture one on the way.
โอเค
Clear the drop zone.
เว้ย what the heck โอเคมาจากไหนอีกแล้วครับท่าน ถอยก่อน ถอยก่อนเราสู้คนเดียวไม่ได้
Payload is on the ground. Vulture one is returning to the Gurren.
โอเค มาอีกละ โอเค มาแบบพร้อมหน้าดีจริงนะทำไมผมได้ยินเสียงใกล้ๆผมอีกอันหนึ่ง โอ้ ขอบคุณนะ บังเกอร์เต็มมาเหรออ่ะงั้นปิดตัวนี้ไปก่อน
Warning. The base is under attack.
เออผมรู้ว่าผมวางอะไรแถวนี้ได้ไหม ไม่ได้เนาะ ถ้าวางข้างบนนั้นได้นี่จะดีมาก โอเคเพื่อโคเวอร์เลทฮะวางตรงกลางซะเลย ผมได้ใช้ เอช เอ็ม จี แล้วผมพอใจแล้ว <laughs> แต่รู้แล้วว่าสภาพมันเป็นยังไง โอเครีบสร้างประตูรั้วก่อนก่อนจะมีเวลาฮะ ได้เหมือนมีเสียงแบบเสียงแบบคืดคืดคืดอยู่ข้างหลังด้วย ตอนเรากดสร้าง เอ๊ะ อ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าแนวประตูจะไม่ได้ ถ้าแนวประตูไม่ได้นี่หาเลยแย่จริง เออโอเค Tower เพื่อนสร้างกันไวเนาะ โอเคแล้วนี่อีกแนวนึง ฮอนกำลังมาทีมนัดสามสิบวิโอเคมีคำเตือนให้ เออผมลืมดูเลยว่ามันมีคำเตือนมา มาตั้งแต่ตอนไหน โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Uh, turret does not shoot in the bunker, just so you know.
อืม ผมสร้างนี้กันไว้ก่อน เป็นแนวสุดท้ายฮะ เดี๋ยว พร้อมฮะ
Connection active with the Ark. Ground wave from the Ark stirred up some of the Horde. Hostiles are en route to the Ark now.
ตอนนี้รีบซ่อมรีบสร้างก่อนรีบสร้างก่อน ผมอยากสร้างเพื่อปิดแนวนี้ไว้อีกแนวหนึ่ง
Attention! Elevated arachnid threat levels have been detected.
เผื่อเผื่อแนวนี้แตกมันจะได้พอมีอะไรช่วยบล็อกไว้ทีหนึ่ง ว้าวได้เสียงตูมของเพื่อนเพื่อนนี้ก็แต่ไกลเลย แล้วประเด็นคือทางผมนี่คือผมสร้างอยู่คนเดียวเนี่ย
Warning. The base is under attack.
เดี๋ยวบอกนะเพื่อนไปสร้างแนวในนู้นหมดเลยอะ โอเค โอเคชั่วคราวฮะ My God อะไรวะนั่นอะ
Warning. The base is under attack.
โอเค My God เต็มไปหมดเลย นอนกันเยอะมาก
Warning. The base is under attack.
My God กระบอกนี้ต้องใช้กี่นัดเนี่ย
Ark is at twenty-five percent complete.
Primary โดน breach ละ ซ่อมให้ได้ก่อนเพราะว่า
Vital signs critical.
แป๊บนึง
Warning. The base is under attack.
ตามมาทำไมเล่า ตาย
Warning. The base is under attack. Warning. The base is under attack.
เดี๋ยวนะ We got breach on the east side.
Warning. The base is under attack.
East side โดน
Warning.
breach มาแล้ว
The base is under attack.
Hello there. โว้ย โอ้โห ตรงหน้าเลย <laughs> แย่จริง มองไม่เห็นจริง
Keep that base standing, Brimstone one.
ต้องระวังหน่อย
We're reading that the Ark is halfway to completion.
Oh my god ผมยืนบน เอช คิว แล้วไม่ไหวละ อันอื่นนี่พังหมดแล้ว ปืนนี้ก็เบาเหลือเกิน ตอนนี้ปืนนี้เบามากเลย เบาไม่พอยิงช้าด้วยเนี่ย แย่จริง ไรเฟิลเบาแล้วยิงช้า เฮ้ย ผมโดนอะไรยิงเนี่ย อ๋อ แล้วก็โดนเลือดยิง ต้องกี่นัดเนี่ยแย่จริง ถวายแทบเป็นแม็กเลยเนี่ย โอเค แทบแม็กเลยนี่หว่า ก่อนจะเอา gunner ร่วง
Warning. The base is under attack.
โอเค เราพึ่งนี้ฮะ ต้องพึ่งระเบิดจริง
Ark is at seventy-five percent. We're almost there, Brimstone one.
Warning. The base is under attack.
My God เยอะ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  ผมยืนบล็อกบริเวณตรงนี้ไว้ก่อน โอเค ว้า ระเบิด ระเบิดเต็มไปหมดโอ้ โอเค ได้อยู่ เพื่อน โอ้ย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  ยิงยิงยิงเมื่อกี้ผมผมเห็นแนวยิงมาจากป้อมปืนที่ผมของผมที่พังมาแล้ว แต่ผมคิดไปเอง โอ้ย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  ยิงใครไม่ได้ฮะตอนนี้
Well done, troopers. We got what we needed.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Drop what you're doing and head to the extraction point.
จะบ้าตายจะตายอยู่แล้วโอ้โห
Brimstone one, we have your location.
โลชิบ เป่งเลย
Stand by for extraction.
แต่ผมก็ตายแล้วเนี่ย
Move it to the L Z, troopers. Hustle up.
โอ้ยแต่ประเด็นคือเลือดไม่ค่อยเพิ่มด้วยนั่นคือประเด็น โดนทีเดียวผมร่วงแล้ว
Go, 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 go! Southeast, southeast.
เออโอเคเยี่ยมมากโอเคแล้วก็มีเพื่อนเติมเลือดให้ วิ่งเพื่อนวิ่ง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  โยนไปก่อนตรงนี้ ขึ้นบนก่อน โอ้ยโทษฮะ จามอีกแล้ว อุ้ยโทษโทษ ยิงโดนนะโอ้ย
Warning, vital signs critical.
โอ้ยอุ้ย เกือบตายแล้วจะบ้าตาย เลือดเหลือกระปิดเดียว วัด มีตัววิ่งขนาบข้างเฉยเลยเมื่อกี้ ผมแอบงงเลย แล้วประเด็นคือผมจำเลือดตัวเองไม่ได้ด้วย โอ้แล้วผมโดนป้อมปืนยิงใส่นี่ผมตายอะ ต้องระวังหน่อย โอ้ยเหลือเก้าคน โอ้ ผมไม่เอาแล้วผมไม่ออกแล้ว มีใครมีกล่องเลือดบ้างไหมไม่มีใครมีกล่องเลือดเลยเหรอ อืมพยายามยิงช่วยเธอได้แล้วกัน โอเค ใครวางไหล <laughs> วางตีเสียงตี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 มาแต่ไกลเลย <laughs> แล้วมันโดนกันไหมนะตอนนั้นอะโดนกันเองหมดมั้งเนี่ยโอ้คือ <laughs> วัด ใกล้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  กดฟอกกดฟอกมาแล้วกดพิมตี้ โอ้ยเดี๋ยวต่อไปผมลองบาชั่นอะกับปืนซออันใหม่ และไอเสียงตืดตืดตืดอีกแล้วนะ <laughs> รู้เลยว่าคนวางวางระเบิดกันอย่างนี้เลย
Death imminent.
อุ้ยโอ้โห
Emergency medical attention required.
my god โดน damage เมื่อกี้โดน damage จากอะไรอะ เดี๋ยวเคลียร์ jetpack เหรอ โดนทีเดียวนี้ผมเลือดแดงแดงฉานเลย ไม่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 ผมถอยแล้ว ผมหลบในยานละปลอดภัยสุด ระเบิดไป โอเค แล้วใส่หมอไปแล้วหมด ตายมาแล้วเหรอ
Pack 'em in, troopers.
หมอไปหมดแล้ว
All the way into the back. We are en route back to the Gurren.
เหลือแค่บัต ชั่นกับ อ๋อสเกมหมอเหลือคนหนึ่งที่เหลือไปหมดแล้วเหรอ เหลืออยู่เจ็ดคน
G G.
We're leaving in thirty seconds.
Nice work จีจี
Get in the
Yep and yep โอ้ปวดหัว ปวดหัวหนักกว่าเดิม My god โอ้โห สุดๆมากขอพูดเลย เหนื่อยแทบไม่ไหวจริง โอเค เดี๋ยวไปเจอต่อไปครับ บัตชั่น แต่เดี๋ยวดูก่อน ถ้าด่านใหม่มาผมเล่นด่านใหม่ก่อน <laughs>